สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะพัสดุนะ ยังไม่รู้ว่าพัสดุจากอะไรนะคะ ไม่แน่ใจนะว่าพัสดุจากอะไรคือว่า อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวแกะดูก็คงจะรู้เองแหละเนาะ แก้มสกุชชี่ช็อปนะ แล้วก็นี่ก็ที่อยู่เรา52 20 เอ้ย22ไซส์ A แล้วก็รีวิว from YouTube โอเคค่ะ รีวิวแล้วนะ นี่นะคะเราก็มาแกะกัน อาจจะได้ยินเสียงรบกวนหน่อยนะคะ นี่นะแกะคือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แกะได้แล้วนะ อ๋อ นี่นะ เป็นโน้ตนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ มีเดโก้เทป2อัน แล้วก็กบหลัง1อันนะ แล้วก็โน้ต แล้วก็ โน้ตทูขอโทษนะที่ส่งของช้าพอดีไม่มีเวลาว่างไปส่งของ ขอโทษจริงๆ ให้อภัยด้วยนะคะ ให้อภัยค่ะ คือได้ของแล้วนะ นี่ก็คือเป็นกิจกรรมที่เราเล่นนะคะ แล้วเราได้นะ กิจกรรมเล่นในกลุ่มแจกสกุชชี่นะ 1ชิ้น ชิ้นที่1นะคะ และชิ้นที่2แล้วเปลี่ยนสีเล็บแล้วนะ ชิ้นที่3แล้วก็เด็กก็เทนะจ๊ะ เราบวมอ่ะ ตื่นเช้า เด็กก็เทน่ารักมากๆ กับเรา ก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่ส่งของมาให้นะ ตอนแรกเรานึกว่าจะไม่ได้ของแล้ว คือก็ไม่เป็นไรนะ ที่นึกว่าจะไม่ได้ของแล้วก็คือไม่เป็นไร คือแบบว่าเล่นกิจกรรมเราเป็นคนแจกเงี้ยเนอะ แล้วก็รู้สึกอะแบบว่าเราก็เคยเป็นคนแจกนะ เราเพิ่งมารู้สึกว่าการแจกของคือมันก็ลำบากเหมือนกันนะ ต้องไปส่งของ ต้องเสียค่าส่งเสียค่าพัสดุเสียอะไรอย่างงี้นะ เยอะมากนะคะ แต่ก็คนอยากแจกกันเนาะ ก็ถ้าคลิปนี้ไม่ดีแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย